เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus
กลับเข้าสู่เสียงสะท้อนสื่อ Media Focus ในช่วงที่สาม ช่วงสายตรงจากสภา สายตรงจากสภาวันนี้จะพาไปพูดคุยกับคุณศักดิ์ชัย พฤฒิภัค สื่อมวลชนอาวุโส เลขาธิการมูลนิธิปัญญาวุฒิ ประเด็นที่ตั้งไว้จะคุยกันก็คือวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่วิกฤต แต่วิกฤตเงินดิจิตอลเกิดแน่ถ้า ถ้าอะไร เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณศักดิ์ชัยกันครับ สวัสดีครับคุณศักดิ์ชัยครับ
สวัสดีครับคุณสุปันครับ
ครับ เรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจหรือไม่วิกฤตเศรษฐกิจตอนนี้เองเนี่ยนะครับ รัฐบาลเองก็บอกว่า แม้ว่านักวิชาการหรือว่า สถานะทางตัวเลขยังไม่บ่งชัดนัก แต่ก็ลองไปถามชาวบ้านดูสิ ก็จะรู้ว่ามันวิกฤต อย่าเอาวิชาการมาพูดเพียงอย่างเดียว ต้องดูข้อเท็จจริงในสังคม และเมื่อวานนี้สสคก็ออกมาแถลง ว่าด้วยเรื่องของเศรษฐกิจโตเพียง หนึ่งจุดแปด หมายถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะครับ แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ก็อาจจะเป็นไม่ตามเป้าที่เคยประมาณการไว้ แต่ก็ยังไม่ฟันธงว่าอยู่ในภาวะวิกฤต โดยใช้คำน่ารักมากเลยบอกยังไม่ขอใช้คำว่าวิกฤตหรือไม่วิกฤต แต่ ในส่วนของชาวบ้านบอกวิกฤตหรือไม่วิกฤตก็ไม่ว่าหรอก รัฐบาลออกพรบเงินกู้ให้ได้กันแล้วกัน ถ้ารัฐบาลออกพรบเงินกู้ไม่ได้เนี่ยวิกฤตแน่ <laughs> คุณศักดิ์ชัยมองยังไงฮะ
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลพยายามสร้างภาพให้เอ่อ ให้คนคล้อยตามว่าตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทย
อืม
กำลังวิกฤต เพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมในการออกพรบเงินกู้เอาไปดำเนินโครงการดิจิทัลวอลเล็ตแจกเงินชาวบ้านคนละ
อืม ครับ
หนึ่งหมื่น
อ่า
บาท
ครับ
เนี่ยซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมากนะคุณสุปัน
อืมฮะ
คือ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยโดยนิยามของคำว่าวิกฤตเนี่ยก็เป็นที่เข้าใจกันโดยทั่วไปอย่างที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทาง
ครับ
รายงานผลการศึกษาของปปช.อันนั้นผมก็ว่าเขาอธิบายชัดเจนนะฮะว่า
อ่า ครับ
คำว่าวิกฤตเนี่ยในทัศนะของของประชาคมโลกทั้งหลายเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะครับมีการนิยามกันไม่ว่าจะเป็นของธนาคารโลกกองทุนการเงินระหว่างประเทศ
อ่า
เขาก็ให้ให้นิยามชัดเจนนะครับ
ครับ
แต่ทีนี้รัฐบาลไทยเนี่ยกำลังจะบิดบิดเบือนนิยามคำว่าวิกฤต ไปเป็นอย่างอื่นโดยเอาอารมณ์ความรู้สึกของคนเป็นที่ตั้งไม่สนใจว่าข้อมูลทางสถิติที่เป็นวิทยาศาสตร์เป็นยังไง
อืม ครับ อืม
นะฮะถึงขนาด ดึงเอาสสค สำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ยซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญในเรื่องของการทำนโยบายเศรษฐกิจของประเทศเนี่ยมารับรองนะครับเมื่อวานนี้ผมก็
ครับ
จะว่าเห็นใจก็เห็นใจจะว่าเวทนาก็เวทนานะคุณสุปันสำหรับผู้อำนวยการสสค
อืม
คือมันต้องมีความกล้าหาญในการพูดความจริงกับกับสังคม
ครับ
ไม่งั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือของสสคเนี่ยมันไม่เหลือเลยนะมันล้มละลายไปหมดเลยนะ
อืม ครับ
ตกลงว่า
อืม
คุณคุณ confirm ใช่ไหมว่าเศรษฐกิจประเทศปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย มันอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ มันโตแค่นั้นจริงๆหรือ ซึ่งถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆตามที่ผู้อำนวยการสสคออกมาเอ่อเอ่อพูดจาซึ่งก็ก็ไม่ค่อยจะหนักแน่นนะฮะเหมือนกับว่ามีใครไขลานให้พูดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะ
อืม ครับ อืม
เออ
ครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ย นั่นหมายถึงว่าเศรษฐกิจไตรมาสสุดท้ายของปีที่แล้วก็คือช่วงตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยมันจะโต แบบอเนจอนาถมากอ่ะ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์
อาครับ
คุณสุปันมันถึงจะทำให้เศรษฐกิจโดยรวมของปีที่แล้วเนี่ยมันดิ่งลงมาเหลือ หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
อาครับ
มันเป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ ซึ่งเท่าที่ผมผมทำข่าวเศรษฐกิจมาเนี่ย
อืม
มันจะต้องเอ่อมีการแถลงตัวเลข จี ดี พี ของไตรมาสที่สี่นำมาก่อน
อาครับ
ก่อนที่จะมีข้อสรุปว่า
สรุปรวม
สรุปแล้วเนี่ยเอ่อ จี ดี พี ของทั้งปีเนี่ยมันอยู่ที่เท่าไหร่แต่แต่เหตุการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นตอนนี้มันมันพิลึกพิลั่นมากคุณสุปันก็คือ
ครับ อืม
รวบรัดตัดตอนว่า จี ดี พี ของประเทศปีที่แล้วเนี่ยมันโต หนึ่งจุดแปด แต่ว่า คิวสี่
ครับ
เท่าไหร่ล่ะ
อืม
ไตรมาสที่สี่มันต้องออกมาก่อนที่ไม่งั้นคุณจะคำนวณตัวเลขทั้งปีได้ยังไงเล่า
อา ครับ
เออยังไม่มีหน่วยงานไหนพูดถึงไตรมาสที่สี่เขายังคิดกันไม่เสร็จเลยแต่สสคเนี่ยทำไมเร็วจังคราวนี้
อืม
อ่าฮะ แล้วแล้วตัวเลขของสสคเนี่ยมันเป็นตัวเลขที่ ขัดแย้งกับธนาคารแห่งประเทศไทย ขัดแย้งกับสำนักวิจัยเศรษฐกิจของภาคเอกชนรวมไปถึงขัดแย้งกับตัวเลขของกองทุนการเงินระหว่างประเทศซึ่งเป็นองค์กรระดับโลกเนี่ยอย่างแรงนะสสคบอก
ครับ อา ครับ
หนึ่งจุดแปด แต่ว่า ทั้งแบงก์ชาติทั้ง ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็ หลายๆสำนักที่ที่ที่พยากรณ์เศรษฐกิจเนี่ยเขาพูดกันถึงตัวเลข
ครับ
สองจุดสี่ สองจุดห้า ทั้งนั้นเลย
อา
มันเพี้ยนกันได้ขนาดนั้นเหรอ
ครับ โอ้
เออ นี่จะเอากันจริงๆเลยเหรอเนี่ยเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้เหรอจะปู้ยี่ปู้ยำยังไงก็ได้เหรอเพื่อที่จะสร้างความชอบธรรมในการออกพรบเงินกู้แล้วก็เอาเงินมาแจกถ้าผลักดันเดินหน้าโครงการดิจิทัลวอลเล็ตจะทำกันอย่างนั้นเหรอ
คุณศักดิ์ชัยถ้า อา อา อืม
ผมผมงงมากนะคุณสุปัน
ครับ อืม ถ้ามองอย่างนี้นะคุณศักดิ์ชัยมองว่า ดูเหมือนว่าตอนนี้คาถาบทเดียวที่รัฐบาลเศรษฐาท่องอยู่ในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ นั่นก็คือเรื่องของเงินกู้ห้าแสนล้านเพื่อโครงการดิจิทัลวอลเล็ต แจกคนไทยคนละ หนึ่งหมื่น บาท
ครับ
ถ้าไม่มีโครงการนี้ มันจะไม่สามารถกระตุ้นอะไรด้วยเหรอเราเรามีอยู่คาถาเดียวหรือตอนนี้คุณศักดิ์ชัยถ้าถ้ามองอยู่ในประเด็นเนี้ยเอาล่ะตอนนี้ก็ขายฝันแลนบริดจ์มาอีก
นี่ไง
แลนบริดจ์นี่หลายคนบอกว่าเอ๊ะมันจะเป็น
ครับ
fake news โดยรัฐหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นคำถามอยู่นะคุณศักดิ์ชัย
เออ ครับ เนี่ยผมว่ามันเป็นลักษณะของเอ่อพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกให้ให้เป็นง่อยอะนะคุณสุปัน คือ
อืม
เอาเงินไปไปไปแจก ไปไปไปฟาดหัวชาวบ้านแน่นอนแหละถ้าเราเป็นเป็นคนที่มีรายได้น้อยมันก็เป็นเรื่องที่ดีใช่ไหม
ครับ
แต่ว่าใจคอคุณจะไม่ไม่บ่มเพาะให้ประชาชนคนไทยที่คุณต้องมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบชีวิตเขาเนี่ยยืนบนลำแข้งตัวเองเหรอ ไหนๆพวกคุณเนี่ยรัฐบาลผมเห็นสลับหน้ากันมานะหลายๆรัฐบาลอ้างถึงหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
อืม ครับ
แต่มีกี่รัฐบาลที่เอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจของพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้ามาปฏิบัติอย่างแท้จริง เพราะว่าหนึ่งในหลักปรัชญาของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ย
อืม
มุ่งเน้นให้คนพึ่งตัวเองคุณสุปัน
ครับ
ไม่ได้งอมืองอเท้าคอยแบมือขอเงินช่วยเงินสงเคราะห์
อืม
นี่มันกำลังจะทำให้ โครงสร้างหรือค่านิยมของสังคมเนี่ยมันมันมันเลวร้ายหนักขึ้นไปอีกนะ
อ่า ครับ เพราะฉะนั้นไอ้จังหวะก้าวของรัฐบาลแบบนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไหนก็แล้วแต่ถ้าเดินจังหวะก้าวทางเศรษฐกิจแบบนี้หรือเรื่องของการบริหารประเทศแบบนี้ มันก็จะสร้างความต้องการเท็จขึ้นมาก็คือมีทั้ง จนแท้จนเทียม หรือ วิกฤตแท้วิกฤตเทียมเหมือนที่เรากำลังตั้งคำถามกันอยู่ แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าไอ้ความต้องการเทียมเนี่ย
ครับ
มันก็จะต้องไปมันมันเหมือนกับเรื่องเศรษฐกิจเลยนะคุณศักดิ์ชัยถ้าพูดถึงจนแท้จนเทียมเนี่ยเพราะมันต้องไปปั้นตัวเลขหรือปั้นรายได้ไงถ้ามองในเรื่องของเศรษฐกิจวิกฤตไม่วิกฤตเนี่ยถ้าอยากจะให้มันวิกฤต นะครับเพื่อดำเนินโครงการเงินกู้ห้าแสนล้านเพื่อดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทเนี่ยมันก็ต้องไปปั้นตัวเลข อันนี้ในส่วนของชาวบ้านมันก็ต้องไปปั้นข้อมูลนะคุณศักดิ์ชัย
ครับ เออ เออไหนๆคุณสุปันเปิดช่องให้ผมนะผมเลี้ยวกลับไปหาสสคอีกทีหนึ่ง
เพื่อเพื่อที่จะเข้าถึง
ไอตัวเลขจนแท้จนเทียมจนหลอกจนลวงเลยนะฮะ
อ่าครับ
ต้องไปถามสสคด้วยเพราะว่าอันเนี้ยมันเป็นที่มาของกองทุนสวัสดิการแห่งรัฐที่แจกเงินผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่คนเรียกกันทั่วไปว่าบัตรคนจน
อืม ฮะ ฮะครับ
เฮ้ยทำไมแจกกันมาเนี่ยหลายปีดีดักแล้วเนี่ยคนจนประเทศไทยไม่ลดลงอ่ะ
อ่า
แสดงว่ารัฐบาลเนี่ยบริหารประเทศเนี่ยไม่ได้ทำให้คนจนมันลดลงเลยเหรอ เมื่อปีที่แล้วผมจำได้ลุงตู่เนี่ยบอกว่าคนจนจะหมดจากประเทศไทย
อ่า
ในในเดือนกันยายนอันนี้ผ่านมาเดือนมกราคมแล้วทำไมยังมีบัตรคนจนอยู่อ่ะถ้าคนจนหมดประเทศไทย
ฮะ ฮะ ยังไม่ได้นั่นไง ผมบอกไหมคุณศักดิ์ชัยผมรู้แล้วว่าทำไมคนจนจึงไม่หมดจากประเทศไทย
อ่า ครับ
แม้ว่ารัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเคยแถลงไว้ว่าเดือนธันวาคมปีที่ตั้งแต่ปีที่แล้วใช่ไหมคนจนจะหมดจากประเทศไทย
ได้กันยายนปีที่แล้ว
กันยายนปีที่แล้วใช่ไหม
คนจนจะหมดประเทศไทย
ครับ
นะฮะ
คือเท่าที่ผมรู้มาท่านรัฐมนตรีคนที่เสนอเรื่องนี้นะครับในการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยลืมลบตัวเลขคนจนออกจากโปรแกรมไง
<laughs> อ๋อก็เลยค้างอยู่ <laughs> ค้างค้างอยู่ในระบบมันก็เลยมีคนชนค้างอยู่ในระบบเออ
เออลืมลบตัวเลขออกจากโปรแกรม อ่า
ครับเป็นเป็นความขำขื่นมากเลยนะคุณสุปันอ่าฮะ
เพราะตอนที่ท่านเสนอท่านบอกจะไปยากอะไรเพราะเพราะ เออ ท่านบอกตอนที่เสนอหลายคนก็ถามจะทำยังไงจะทำยังไงแล้วถึงเวลาถ้ามันไม่หมดอะบอกจะไปยากอะไรก็ออกจากโปรแกรมสิ
อ๋อดีลีททิ้งไปเลยเออมันก็จะหมดไปแล้วเห็นไหมเออ
เอาตัวเลขออกจากโปรแกรม Excel นะ มันก็จะหมดไปแล้ว เออ
ครับ
เนี่ยคุณศักดิ์ชัยแล้ว
อ่าฮะ
มันมันมีประเด็นน่าน่าคิดต่อแล้วในส่วนของ ว่าด้วยเรื่องของฐานข้อมูลตัวเนี้ยเราก็ยังต้องเติมเงินให้ให้กับในส่วนของคนจนเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีประเด็นที่น่าสนใจนะคุณศักดิ์ชัย
ครับ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วผมก็พูดมาจากพื้นที่แล้ววันนี้เนี่ยก็ต้องคุยกับคุณศักดิ์ชัยอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งมันแปลกมากอ่ะก่อนหน้านี้เนี่ยความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษานะครับของในประเทศ และต่างประเทศเนี่ย การแสดงความร่วมมือแลกเปลี่ยนวิทยาการงานวิชาการเนี่ยมันไม่แปลกหรอก แต่ครั้งนี้มันชัดเจนเลยคือแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ในการแก้ปัญหาความยากจน
ครับ ครับ
นะครับที่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ของไทย ทำร่วมกับมหาวิทยาลัยกวางกวางสีของจีนเนี่ย
ครับ
กวางซีของจีนเนี่ยคุณศักดิ์ชัยนี่ผมถือว่านี่เป็นเป็น เอ็ม โอ ยู หรือเป็นข้อตกลงหรือเป็นการ ทำข้อตกลงร่วมกันเป็นครั้งแรกนะในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยที่เรื่องของการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้เรื่องของการแก้จนแล้วมันก็ไม่ใช่แค่ในมหาวิทยาลัยของประเทศไทยมันเป็นเรื่องของ กาฬสินธุ์ซึ่งมหาวิทยาลัยภูมิภาคหัวเมือง นะครับกับกวางสีของของจีนเนี่ย
อืม ครับ
มันสะท้อนปรากฏการณ์อะไรคุณศักดิ์ชัย
คือผมว่าอันมันอันนี้มันมันสะท้อนปรากฏการณ์ที่เอ่อทั้งสองทั้งสองมหาลัยเนี่ยตระหนักดีถึงปัญหาความยากจนว่ามัน มันจะเป็น ตัวตัวฉุดเอ่อ
อืม
การความเจริญของเศรษฐกิจมันจะเดินหน้าต่อไปลำบากเพราะว่าตราบใดก็ตามที่คนจนยังขาดทุนทรัพย์เนี่ยมันก็จะทำให้ไม่มีกำลังซื้อที่จะไปขับเคลื่อนเศรษฐกิจแล้วเหตุปัจจัยแห่งความจนเนี่ยมันต้องวิเคราะห์กันอย่างละเอียดว่ามันจนด้วยด้วยเหตุอะไรกันแน่บางคนเนี่ยจนด้วยวิชาความรู้ก็เลยไม่ไม่ไม่มีสติปัญญาที่จะไปสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับตัวเองมันก็จนดักดานอยู่อย่างนั้นก็ต้องเติมความรู้ให้กับเขาต่างๆเหล่านี้เนี่ย
อืม อืม ครับ อืม
มันมันก็ต้องมาวิเคราะห์มาศึกษามาวิจัยกันซึ่งซึ่ง
อืม
มหาลัยกาฬสินธุ์เนี่ยก็ก็ทำการศึกษาวิจัยเรื่องนี้อย่างเข้มข้นโดยที่มีมีหน่วยงานบพทของกระทรวงอวเนี่ยเข้าไปเป็นเป็นพี่เลี้ยงนะครับแล้วก็
ครับ อ่า
เชื่อมโยงชุดความรู้นี้กับทางมหาลัยกวางสี ซึ่งซึ่งก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจนเพราะว่าส่วนหนึ่งของกวางสีเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของจีนแล้วจีนเนี่ยเขาเขาก็ประสบความสำเร็จในการที่จะ
ครับ
แก้ปัญหาความยากจนให้หมดประเทศของเขาได้นะฮะก็ก็มีการแชร์ความรู้อันนี้แต่ที่ชัดเจนก็คือว่าการแก้ปัญหาความยากจนเนี่ยมันไม่ใช่เอาเงินถมลงไปอย่างที่รัฐบาลไทยทำกันกันมารัฐบาลแล้วรัฐบาลเล่า
อืม อืม
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยอาจารย์ท่านหนึ่งที่ที่มหาลัยอุบลราชธานีเนี่ยนะครับ
ครับ
อาจารย์ตุ๊กเนี่ยนะครับผมจำอาจารย์กนกพรที่ที่อยู่คณะสังคมวิทยาของของมหาลัยอุบลบอกว่าเนี่ย
ครับ
คนจนในประเทศไทยที่มันไม่ได้รับการแก้ไขปัญหาก็เพราะว่าถูกกดทับด้วยระบบสังคมสงเคราะห์โดยรัฐนี่แหละกดทับลงไป
อืม
เอะอะว่าจนจนเอาเงินไปจนเอาเอาความช่วยเหลือไปไม่ได้ฟื้นให้คนจนเนี่ยลุกขึ้นมาแก้ปัญหาด้วยตัวเองนะคุณสุปันมันถึงดักดานอยู่อย่างนี้
ครับ ฮะ
นะฮะ
อืมจนดักดานจนจนข้ามรุ่น
แล้วคราวนี้เนี่ย ใช่ เพราะเขาเขาไม่เคยถูกสอนให้ให้ลุกขึ้นมาแก้ปัญหาจัดการปัญหาเขาเองแล้วไม่มีใครที่จะมาเปิดพื้นที่ให้เขามีที่ยืนไง
อืม ครับ
คือเอาเงินไปไปฟาดไปกดไปทับเขาอยู่อย่างนั้นน่ะ
อืม
เพื่อที่จะ บอกว่าเอานี่ช่วยกันนะเอาเอาไม่มีจะกินเอาเอาเงินไปเอานู่นไปเอานี่ไปมันเป็นระบบสังคมสงเคราะห์
อืม
แล้วแล้วเมื่อไหร่เขาจะทำมาหากินเป็นน่ะ
อืม อืม
อ่าฮะซึ่งซึ่งบางทีรัฐบาลเนี่ยมันก็อะไรก็
ถ้าจะมองแบบนี้เนี่ย
quick win quick win ใช่ไหมคุณสุปันเรื่องแก้จนนี่ไม่มี
ครับ
quick win มันต้องค่อยๆฟื้นให้เขาเนี่ยจากที่ล้ม
นะ
ให้เขาค่อยๆยืนขึ้นมา
ครับ
แล้วก็หาที่ยืนหาที่เดินให้กับเขาก็คือสร้างพื้นที่ให้เขาทำมาหากินเลี้ยงชีวิตของเขาได้ด้วยลำแข้งของเขาเอง
อ่า ครับ อืม ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐบาลต้องการอ่าสิ่งที่ชาวบ้านต้องการเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของโอกาสในการเข้าถึง
นะฮะ
นะครับว่าด้วยเรื่องของปัจจัยในการผลิตและองค์ความรู้มากกว่าแล้วก็
ใช่
ในส่วนกลไกของรัฐเนี่ย ถ้าจะนำไปสู่ปัญหาแก้จนจริงๆนั่นคือต้องการเข้าถึงข้อมูล ข้อมูลนี่ก็คือหนึ่งจนจริง
ครับ
สองมีความตั้งใจที่จะยกระดับ แก้ปัญหาความยากจนของตนเองคือต้องต้องมีความรู้สึกร่วมในการที่จะแก้ปัญหา
ครับ
ไม่รู้นะผมลงแลกเปลี่ยนกับชาวบ้านหลายคนอยู่ รู้
อืม
บางคือมันมันคนที่มีความพร้อมมาคุณศักดิ์ชัยถึงจะประสบความสำเร็จคือการให้ความร่วมมือหรือการที่จะตื่นตัวในการที่จะแก้ปัญหาความยากจนของตัวเอง
ครับ คืออุปมาไปแล้วนะเหมือนเหมือนเหมือนเอ่อคนสี่เหล่าที่พระพุทธเจ้าเอ่อทรงตรัสไว้ในสมัยพุทธกาลนะคุณสุปัน
อ่าบัวบัวบัวสี่เหล่าอะนะ
คือ เอ่อบัวสี่เหล่าอะคือไอ้มันก็จะมีเอ่อบัวที่ที่เป็นอาหารของของเอ่อเต่าปลาอะไรเงี้ยก็ต้องปล่อยเขาอ่ะมันไม่สามารถที่จะที่จะเอ่อฟื้นฟูแก้ไขได้ได้ทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะมันจะจะต้องมีตกหล่นอยู่บ้างที่ที่คนเหล่านั้นเนี่ยไม่ไม่มีความตั้งใจที่จะลุกขึ้นต่อสู้เพื่อที่จะเอาชนะความยากจนด้วยตัวเองอันนี้ก็ต้องปล่อยเขาไป
อ่า อ่า กับ อ่า อ่า ครับ คุณศักดิ์ชัยแต่ว่าถ้าจะมองแบบพุทธปรัชญาว่าด้วยบัวสี่เหล่านะ
อ่าฮะ ครับ
ถ้าเราจะมองกันจริงๆนะกับปรากฏการณ์ที่เป็นอยู่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย ผ่านมาเนี่ยมันมีบัวมันมีเต่าตัวที่ห้านะเอ้ยมันมีบัวดอกที่ห้านะ
ครับ อืม
คือบัวเต่าถุยอ่ะ
ครับบัวเต่าถุย
คือ คือเต่ากินแล้วเต่ายังถุยทิ้งอ่ะถุย
<laughs> เพราะเพราะเดี๋ยวเต่าจะเป็นพิษตายซะเอง
เออไม่งั้นไม่งั้นเป็นพิษตายเองอ่ะคือมันไม่เอาอะไรเลยอันนี้ผมเรียกว่าบัวเต่าถุยอ่ะคือมัน
เออ ครับ
เป็นบัวเหล่าที่ห้า
ฮะ
นะครับนั้นเราก็คิดว่าในส่วนของประชาชนเองก็ต้องลุกขึ้นมาในการที่จะแก้ปัญหาด้วยตัวเองด้วยถ้าจะรอแต่ควิกวินของรัฐบาลหรือรอแต่ดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาทนี่ผมว่าหนี้ครัวเรือนจะสูงขึ้นนะ แล้วก็ปัญหาจะประเดประดังเข้ามา
ใช่ครับ ฮะ แล้วไอ้การการได้ได้รับเงินแจกฟรีเนี่ยมันไม่มีของฟรีในโลกอยู่แล้วใช่ไหมคุณสุปัน
อืม อ่า
คือไอ้ดิจิตอลวอลเล็ตที่เอามาบอกว่าโอ้ยจะแจกฟรีให้กับคนอายุสิบสิบแปดขึ้นไปเนี่ยเอ่ออย่างงู้นอย่างนี้โดยมีเงื่อนไขว่าต้องมีรายได้เท่านั้นเท่านี้เนี่ยถึงที่สุดมันก็เป็นหนี้ด้วยกันทั้งประเทศอ่ะ
ครับ นะ ครับ เป็นหนี้กันทั้งประเทศแล้วเงินที่จะต้องใช้ก็เงินภาษีของเราแทนที่จะไปใช้ในทางอื่นในการพัฒนาประเทศ
เออ
ก็ต้องเอาไปใช้หนี้เขาอืม
ใช่ ครับ
เอาละครับคุณศักดิ์ชัยวันนี้มาเวลาหมดแล้ววันหลังต้องต้องนั่งคุยกันยาวๆผมคิดว่าต้องต้องไปเชิญ
ครับ
คนบพทมาคุยด้วย
อ่าฮะ
เชิญคน ที่มกาฬสินธุ์มาคุยด้วยเอาเป็นเสวนา ชุดใหญ่กันสักทีหนึ่งแล้วก็ ลงให้ถึงลึกถึงปัญหาแต่ไม่รู้ว่าในส่วนของคนบพทจะสะดวกสบายใจหรือเปล่านะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สะดวกสบายนะสะดวกสบายใจหรือเปล่านะ
ครับ <laughs> ครับผม
เป็นกลไกของรัฐนี่พูดความจริงทั้งหมดไม่ได้นี่นะ
อืม
คุณศักดิ์ชัยวันนี้ขอบพระคุณมากครับที่มาร่วมพูดคุยครับขอบคุณครับ
ครับยินดีครับ
ครับเอาละครับวันนี้เสียงสะท้อนสื่อมีเดียโฟกัสหมดเวลาแล้วผมสุปัน รักเชื้อและทีมงานลาแฟนๆรายการกันไปก่อนสวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand